สวัสดีคุณผู้ชมครับ นี่อยู่ใน Toilet Tower เรื่องแรก แล้วก็ มา เล่นแบบ ได้เลย ครับ ดูแบบอะไรว่าผมกินอะไรอยู่ ถูกต้องแล้วครับ ผมกินน้ำแข็ง ผมไม่รู้เกี่ยวผมไม่รู้ว่าเปิดผมบ้าคือน้ำแข็งเลยขอโทษว่าอียาอะไรเห็นคลิปนี้ วางเซตา เซตา เซตาเร็วๆเราต้องอัพวางเซตาเลย วางเซตา ผมตัดภาพไปตอนผมชนะเลยแล้วกัน ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ